จุ๊บจ้า เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงก่อนสารวัน เตี้ยลงแล้วฟังนี้สิเดียวเพลง พระพึ่งกำลังชอบใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ลงรอกระพง ระวง
จังหวัดบึงกาฬทั้ง8อำเภอ53ตำบล600ก็หมู่บ้านครับมื้อนี้ก็โดยพระหลายกันเลยบ่ได้มาร่วมกับน้อง มื้อนี้ก็ร่วมเหมา1รอบ 3,000 บาทนะครับของท่านสสนิพจน์นะครับ
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง3หมู่บ้าน ผู้ช่วย แพทย์ ประสิทธิภาพนะครับด้วยผู้รักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดงาน ทำให้งานออกมา ก็ดีนะครับดีแล้วก็ มีผลสำเร็จในการจัดงานทุกครั้งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้มีส่วนร่วม ในการจัดงาน ให้พ่อแม่พี่น้องชุมชนโคกกลางนี่ประสบแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ความสุขความเจริญคุณพระรักษานะครับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดินทางให้ตลอดปลอดภัยมีแต่โชคแต่ชัยธรรมะค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วผมขอเปิดงานเปิดเวที รำวงของคณะบัวพาคมโบณบัดนี้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านประธานนะครับพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับชาวบ้านสะพานเมืองนะครับให้เกียรติมาเปิดงานบนเวทีแห่งนี้ครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมให้โอกาสนะครับพวกเราบัวพาคอมโบ้นะครับ จัดให้สองผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับจังหวะรำวงนะครับปฐมฤกษ์นะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับจัดให้สองจังหวะก็สองผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับ รำวงรัตนวาปีนะครับ ขอเชิญนะครับ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงรัตนวาปีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะตามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้อยเจ้าขวัญใจรัตนวาปี บ้านตอนแล้วก็ใส่เสื้อแดงโพสแทงแล้วก็ใส่เสื้อลายสาวนาทำไมรำกับพี่ชายหน่อยสิ คำบาทคนดีมารำกับพี่นอนเมืองเดียวพี่หานแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเขียวก็คอยคู่รำ
น้องคอนเป็นคนรูปหล่อไม่จ้าน้องก็ไม่ใจดำน้องแก้วลืมคำน้ำเปเลยช้ำหัวใจ ดอนบอกสุดสวยโสภาและยังจ้ามารำไกลไกลถ้าห่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงรัตนวาปีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะตามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้อยเจ้าขวัญใจรัตนวาปี บ้านตอนแล้วก็ใส่เสื้อแดงโพสแทงแล้วก็ใส่เสื้อลายสาวนาทำไมรำกับพี่ชายหน่อยสิ คำบาทคนดีมารำกับพี่นอนใจเดียว แดงใจเดียวต้องยืนหน้าเขียวก็คอยคู่รำ
น้องคอเป็นคนรูปหล่อแต่จ้าน้องก็ไม่ใจดำน้องแก้วลืมคำน้ำเปเลยช้ำหัวใจ ดอนบอกสุดสวยโสภาแต่ยังจ้ามารำไกลไกลถ้าห่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงรัตนวาปีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะตามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้อยเจ้าขวัญใจรัตนวาปี รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงรัตนวาปีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะตามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้อยเจ้าขวัญใจรัตนวาปี สารต่อแล้วครับเป็นจังหวะรำวงนะครับสวยจริงๆนะสาวกันแล้วกันนะครับเทพพรศรีบัวพาคำคำนะครับคืนนี้ฮะ
สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้พี่น้องจะให้เจ้าแต่ง ครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพื่อนก็จริงนะน้องให้มองก็ว่างามสม หนุ่มก็ยังแถมก็กลมมางตาแม่คงมันจะบาดใจ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดเขาเป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีภัยกอดส่งแขนขอให้สอนกอดไว้บ่ให้ไฟมาต่อ หอมหลายกันแก้มนางหอมต่างผู้สาวลืม ฝากกายตัวน้องมาประคองสักคืนแสน ก็พอได้ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้อง เกิดก็จริงนะน้องให้มองก็ว่างามสม ยังแอบน้องรู้มากตาแม่คงจะบาดใจ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดเขาเป็นผู้สอนแม้นยามนอนบ่มีใครกอดส่งแขนขอให้สอนกอดไว้บ่ให้ไปมาตอนหอมลายแก้มนางหอมต่างผู้สาวลืม หากอายตัวน้องมาประคองคืน แสน ก็พอได้ ตาม